Can show you for nothing. You like, you can take or you can buy for home.
Yeah.
โอเค
Okay, do it again, yeah.
นะสอง เนี่ยนะ
Yeah?
ไหน
Very good.
Ah!
เข้มเส้นนะถูถูโอเค ช่วยแฮน โอเคอุ้ย
Oi, oi.
no no คืออะไร
No close.
Easy
Oh my God.
นะ Take one.
Anyone, yeah?
Yeah, show hand. Okay, you, me. Okay. Okay, you. นะ Okay, open.
Open.
Wow.
Ah,
<laughs> No way.
that is magic.
Did you see that?
That's the called magic, honey.
King back two.
Yeah.
Okay. A change king red. Yeah, one more time. Okay. A A A.
Oh my God. I mean, I think you should do the ball one.
Huh?
You should do the ball one. The ball, pink ball. So,
โอเคได้โอเคถามว่าเท่าไหนนี่แบมือแบมือแบมือชอบลูกนี้เนาะผมจะกำไว้ก่อนลูกนี้อันนี้กำไว้แน่นๆนะครับโอเคเรากำไว้คนละลูกเวลาเล่นผมจะทำก่อนให้มันหาย เข้าไปดู
Wow.
ดูกี่ครั้งก็เหมือนเดิมอันนี้เล่นไม่ยากนะครับอ่ะอันนี้จะมีลูกปัดนะครับลูกปัดนี่จะอยู่ในเชือกนะครับ แค่แบ่งเชือกเป็นสองฝั่งชอบเส้นไหนครับชี้เลยครับโอเคสองเส้นนี้ชอบเส้นไหนชี้ได้เลยครับ
อืมอันเดียวกัน
โอเคอันเดียวกันก็ได้หรือสลับกันก็ได้เวลาเล่นเราจะถามว่าเราจะแกะลูกปัดออกได้ไหมครับไม่ได้นะแบมือครับแบมือกำไว้ครับกำมือดีนะผมจะเอาออกให้ดูโอเคโอเคเปิด
<laughs> Look, they got little hole.
yeah, but you were tight before.
Yeah, I know.
โอเคเดี๋ยวนะครับอ่ะอันนี้เป็นทั้งสำรับบ้างเป็นไพ่ทั้งสำรับโอเคครับ
What did he say?
โอเคมีหลายตัวนะครับหลายตัวหลายเลขหลายตัวหลายเลขนะครับโอเคดูดีๆนะครับ ดูดีเคาะทีหนึ่งครับเคาะทีหนึ่ง โอเคหลายทีเลยหายเลย
Oh, เหรอ
ถ้าทีเดียวมันจะไม่หาย หายหมดเลยครับทั้งสองด้านด้านหน้าและ
<laughs>
ด้านหลัง
I say if you caught too many times, it's all disappeared.
หาย เป่าทีครับเป่าครับ
One time.
โอเค มาครับเหมือนเดิม
Wow. See, magic. That's what they call magic.
อันนี้เรียกไพ่หายไพ่มานะ
ได้มา
อันนี้จะเป็นผ้าธรรมดาลองจับดูครับก็เป็นผ้าทั่วไปจับชมดูได้เลยครับ
เป็นผ้าเนาะ
โอเคทั่วไปเนาะ ดีๆนะครับ อันนี้เวลาเล่นนะครับแบมือให้ดูไม่มีอะไรนะครับ ดีๆ โอเค ใส่เข้าไป ยัดเลยครับเอานิ้วยัดลงไปเลย
ฮะ
นิ้วยัดลงไปเลย โอเคไหมครับโอเคพอแล้วครับ
อีกแล้วกี่วันแล้วเนี่ย
นะ
5 วันแล้ว
โชว์มือไม่มี
Wow. Gone, honey.
เมื่อวานนะขาย
Huh?
เอ๊ะไม่ได้
300
<laughs> Yeah, get for me.
หายได้มาได้เช็คได้ เป็นผ้าทั่วไปธรรมดาไม่มีครับ ตรงนี้จะมีทริคในการเล่นนะครับ
You want to learn practice.
No, no, no.
Sometimes
ง่ายครับพวกนี้มัน
you
เล่นง่ายไม่ได้มีอะไรยาก
believe people I say magic.